ไหนเจ้าหน้าที่ฝ่ายเทคโนโลยีเหรอ molly ไหนคุยหน่อย จะบ้าตาย คุณเป็นอะไรเหรอ ตกอยู่ในความเงียบ มีเรื่องกวนใจเยอะจริงๆ ทำไมไม่เคยเห็นคนบ่นหรือไง คุณจะตะโกนเสียงดังทำไมเนี่ย ฉันแค่ผ่านมาเฉยๆ ขอโทษที ฉันไม่ควรอารมณ์เสียใส่นาย แต่นายดันโผล่มาผิดเวลา ตอนนี้ฉันอารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่น่ะ ฉันเป็นที่ปรึกษาฝ่ายเทคโนโลยีของกองกำลังซิลเวอร์เมน ชื่อ molly แล้วนายเป็นใคร เป็นชื่อที่น่าสนใจอะ ไปตัดสินชื่อคนอื่นตามใจชอบอีกแล้ว ขอโทษด้วย แล้วนายมาหาฉันมีเรื่องด่วนอะไรหรือเปล่า ตอนนี้ฉันไม่มีอารมณ์จะคุยด้วยเท่าไหร่ ฉันอยากถามว่า หึว่ามาสิ มีเรื่องอะไรกวนใจคุณเหรอ คุณอารมณ์ร้อนอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ ที่ปรึกษาฝ่ายเทคโนโลยีทำอะไรบ้างเหรอ ไม่มีอะไรถามแล้ว เอาถามเรื่องกวนใจแล้วกันนะเข้าประเด็นนะ สายเสือกอย่างเราต้องเลือกเรื่องนี้อยู่แล้ว เป็นเรื่องกวนใจในกองทัพไม่สะดวกที่จะพูดเท่าไหร่ ทุกคนในสำนักงานเห็นฉันขวางหูขวางตาไปหมด แล้วก็เอาแต่กลั่นแกล้งฉันทุกที ไม่รู้จริงๆว่าฉันไปทำอะไรให้นักหนา ฉันแค่ทำงานตามหน้าที่แค่นั้นเอง สรุปก็คือ บรรยากาศในกองทัพมันอึดอัดเกินไป ตอนนี้ฉันแค่อยากออกมาสูดอากาศสักหน่อย คุณอารมณ์แบบร้อนแบบนี้ตลอดเลยเหรอ ฉันอารมณ์ร้อน นายใช้ตาข้างไหนมองเนี่ย ทั้งสองข้างนั่นแหละ นั่นมันไม่ใช่การนัดบอร์ด และฉันก็พูดด้วยน้ำเสียงแบบนี้อยู่แล้ว ช่างเถอะ ก็ใช่ว่าฉันจะไม่รู้ตัว แต่ฉันยืนยันได้เลยว่าปกติฉันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอก ที่ปรึกษาฝ่ายเทคโนโลยีทำอะไรบ้างเหรอ ปกติงานที่ฉันทำหลักๆก็คือช่วยประสานงานและดูแลควบคุมคุณภาพสินค้า อ๋อ แล้วก็ถ้าเกิดโครงการในกองทัพไหนต้องการจ้างคนนอก ฉันก็จะเข้าไปเจรจาและช่วยคัดเลือกให้ ช่วงนี้ฉันเหนื่อยกายเหนื่อยใจกับงานมาก ใครบอกว่าใช้สมองทำงานสบายกว่าใช้แรงกัน ออกจากกองทัพเลยเป็นไง ถือโอกาสตอนอายุน้อยๆกอบโกยให้มากเข้า ให้กำลังใจหรือว่าเสี้ยนดี เพราะตอนนี้เรากำลังจะมีปัญหากัน แต่ผมว่าหลังจากนี้ก็ต้องร่วมมือกันใช่ไหม ก็สนับสนุน เรื่องแบบนั้นใครๆก็พูดได้ ช่างเถอะ ฉันต้องเรียนรู้ที่จะควบคุมอารมณ์ของตัวเอง ไม่มีอะไรแล้ว บ๊ายบาย ขอบคุณสำหรับข้อมูล
So, this friend of mine.
เปิดกล่อง เปิดกล่อง ไหนดูนี้ดิ ตู้ไปรษณีย์ ตู้จดหมายเปิดปากตู้ที่มืดสนิทราวกับทารกที่รอให้ป้อนอาหาร โอเคไม่มีอะไร ถังขยะ แค่เข้าใกล้ถังขยะใบนี้กลิ่นเหม็นหึ่งก็พุ่งเข้ามาแล้ว คุณเหมือนจะเห็นออร่าสีม่วงดำแปลกประหลาดและบิดเบี้ยวอยู่รอบๆ มันเป็นการแสดงความต่อต้านอย่างชัดเจนว่าคนแปลกหน้าอย่าเข้าใกล้ เห็นแบบนี้แล้วคุณอยากจะเปิดมันอีกไหม เปิดมัน ท่ามกลางสายตาประหลาดใจของเพื่อนร่วมทีม คุณกลั้นหายใจและพุ่งไปยังถังขยะราวกับทหารที่กำลังเผชิญหน้ากับ ผลกระสุน แต่ว่าไปแล้วทำไมคุณถึงได้หมกมุ่น อยู่กับการเปิดถังขยะทุกใบในเมืองขนาดนี้นะ ทำแบบนี้แล้วจะได้อะไร บุ๊ก คุณเปิดฝาถังขยะเล็กด้วยความตั้งใจแน่วแน่ เพียงแวบเดียวก็เห็นสิ่งแปลกๆที่ส่งกลิ่นแรงทันที ทันใดนั้น คุณก็ราวกับ เป็นนักบวชชราที่กำลังทำสมาธิ ตามองจมูก จมูกมองใจ และเอื้อมมือไปยัง ไปจับอย่างรวดเร็ว แต่ภายในใจของคุณ ไม่ปลื้มเลยแม้แต่น้อย เพราะเพื่อนของคุณดันยื่นมือปิดจมูกและเดินหนีคุณไป <laughs> ก็คือไม่ได้อะไร โอเค ไหนมีอีกใบหนึ่ง อะไรโปสการ์ดแสนสวยใบหนึ่ง นอนอยู่ในถังขยะ นั่นมันเขียนว่า เฮ้เพื่อน นายข้ามเส้นแล้วนะ นี่ไม่ใช่สิ่งที่นายควรแตะต้องลงนาม ราชาแห่งขยะ ด้านหลังโปสการ์ดมีเหรียญติดอยู่ ดูเหมือนราชาคนนี้จะเข้าใจกฎ การให้ทิปเป็นอย่างดี ฮะ เหมือนนายจะเจอกับคู่หู แข่งแย่งชิงอาณาเขต คนขยะแล้วล่ะ ทำไมถึงมีคนกล้าเรียกตัวเองว่าราชาแห่งขยะ เขารู้สึกเขินอายเลยเหรอ เขาไม่รู้สึกเขินอายเลยเหรอ <laughs> ก็เพื่อนเธอคนนึงแล้วล่ะ ที่คุ้ยขยะอยู่เนี่ย